หลังจากเปิดตัวที่ประเทศฝั่งยุโรปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ All New Forza 750 ใหม่ปี 2021 ในวันที่ 14 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา คิวต่อไปก็จะเป็นการเปิดตัวฝั่งประเทศทางเอเชียนะครับ โดยเฉพาะที่ประเทศไทย จากการคาดการณ์ของสื่อมวลชนหลายสำนักนะครับ มีการคาดการณ์ว่า All New Forza 750 ปี 2021 จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วที่สุดในงาน Motor Expo 2021 ในเดือนธันวาคมปี 2564 ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็อย่างช้าที่สุด ก็น่าจะเปิดตัวต้นปีหน้านะครับในการมอเตอร์โชว์ 2022 นะครับ ในเดือนเมษายน 2565 ก่อนที่ All New Forza 750 จะเปิดตัวที่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในวันนี้นะครับ ช่อง sompongke STORY จะพาเพื่อนๆไปชมฟีเจอร์เด่นๆ ของ All New Forza 750 กันนะครับ จุดเด่นข้อแรกก็คือเครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 745 ซีซี 2 สูบเรียง 4 จังหวะ 8 วาล์ว 57.8 แรงม้าที่ 6,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 69 นิวตันเมตร ที่ 4,750 รอบต่อนาที เกียร์ 6 สปีด ระบายความร้อนด้วยน้ำ พร้อมระบบขับเคลื่อนสุดล้ำอย่าง DCT หรือว่า Dual Clutch Transmission ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสุดล้ำเอกสิทธิ์ของ Honda เพียงค่ายเดียวเท่านั้น โดยเครื่องยนต์จะให้ความประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตร ในส่วนของไฟหน้าใช้เป็นแบบ LED คู่ที่รวมทั้งไฟสูงและไฟต่ำอยู่ในกลุ่มเดียวกัน มาพร้อมไปกับไฟ DRL แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ LED ประกอบกับบริเวณด้านข้างของตัวรถ มีการทำช่องดักอากาศขนาดใหญ่ถึง 2 ชั้นด้วยกัน ซึ่งนอกจากจะทำให้รูปร่างของตัวรถให้ดูใหญ่บึกบึนดุดันมากขึ้น ก็ยังมีส่วนช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์ หรือว่าแอโรไดนามิกให้อีกด้วย ช่องเก็บของใต้เบาะมีขนาดใหญ่ถึง 22 ลิตร ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ 1 ใบ และมีช่องจ่ายไฟ USB แบบ Type C อยู่ใต้เบาะนะครับ ทั้งนี้ระบบกุญแจก็จะเป็นแบบกุญแจรีโมท Smart Key และก็มีไฟเบรกฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหัน และมีระบบยกเลิกไฟเลี้ยวแบบอัตโนมัติแถมให้มาด้วยนะครับ โช้คอัพหน้าให้มาเป็นแบบโช้คหัวกลับ upside down ขนาดใหญ่นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 41 มิลลิเมตร ระยะยุบอยู่ที่ 120 มิลลิเมตร ระบบเบรกเป็นแบบเบรกคู่พร้อมคาลิเปอร์เบรกแบบ radial mount 4 pot มีระบบ ABS แล้วก็ระบบ Traction Control มาให้ ดิสหน้าคู่มีขนาดใหญ่ถึง 310 มิลลิเมตร ส่วนดิสหลังจานดิสเดี่ยวขนาด 210 มิลลิเมตร พร้อมปั๊มเบรกแบบ 2 pot นะครับสำหรับล้อหลัง ในส่วนของล้อหน้านะครับ เป็นแบบล้ออลลอย 17 นิ้ว รัดด้วยยาง 120/70 ส่วนล้อหลังเป็นล้อแม็กล้ออลลอยเช่นกัน แต่ขอบ 15 นิ้วเท่านั้น มีขนาดยางอยู่ที่ 160/60 น้ำหนักของตัวรถนะครับ จะหนักอยู่ที่ 235 กิโลกรัม แล้วก็มีความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 13.2 ลิตร ในส่วนของความสูงของเบาะนะครับ จากพื้นดินมีความสูงอยู่ที่ 790 มิลลิเมตร แล้วก็ระยะจากพื้นดินถึงเครื่องยนต์จะสูงอยู่ที่ 135 มิลลิเมตร ความยาวของตัวรถจะยาวอยู่ที่ 2,200 มิลลิเมตร แล้วก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 790 มิลลิเมตร แล้วก็ความสูงจากพื้นดินถึงชิวนะครับ จะมีความสูงอยู่ที่ 1,485 มิลลิเมตร สำหรับหน้าจอเรือนไมล์นะครับ จะเป็นหน้าจอสีแบบ TFT ขนาด 5 นิ้ว บอกข้อมูลการขับขี่ครบครันนะครับ รองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน สั่งการด้วยเสียง แล้วก็รองรับระบบนำทางด้วยนะครับ ระบบคันเร่งเป็นแบบไฟฟ้าพร้อมโหมดการขับขี่ 4 โหมดด้วยกันก็คือ Standard Sport Rain แล้วก็ User นะครับ ซึ่งเป็นโหมดการขับขี่ที่เราปรับตั้งเองได้ ในประเทศฝั่งยุโรปนะครับ จะเปิดตัวด้วยสีสีด้วยกันก็คือ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำ ในส่วนของราคาจำหน่ายนะครับ คาดการณ์ว่า All New Forza 750 ราคาน่าจะต่ำกว่า XADV 750 ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วในประเทศไทยนะครับ โดยราคา XADV 750 นั้นจะอยู่ที่ 425,000 บาท ส่วน Forza 750 ราคาน่าจะไม่เกิน 400,000 บาทอย่างแน่นอน ยังไงก็รอชมในงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo หรือว่า Motor Show กันนะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยของ All New Forza 750 ใหม่ปี 2021 นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง sompong STORY ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ